พวกพี่เจอเพชรกันยังครับ
ยังครับ
โอเคครับผมเจอแล้วครับ
เฮ้ย
นั่น ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่ Too Faster ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมแข่งหาแร่นั่นเอง สวัสดีครับ
เย
และตอน้นี้ผมก็อยู่ด้วยกันกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นั่นคือดรีมคุงนั่นเอง สวัสดีครับ
เย่สวัสดีครับดีคุงครับผม
สวัสดีครับ ดรีมคุงจากช่องดรีมคุงนั่นเอง
ครับผม
นะครับผมก็จะเป็นแขกรับเชิญที่มาแข่งหาแร่กันในวันนี้ผมไม่ให้น้องดรีมคุงแข่งหาแร่คนเดียวหรอกนะ
ใช่
ว่าจะมี buddy ให้ด้วย
ลุงเบส
นั่นก็คือมนุษย์ต่างดาว
โอ้โหไปเลย
เขาบินไม่ได้แล้วเขาเขาบินได้ด้วยพี่
ไปเลย
<laughs> ไม่ใช่นี่ต้องเป็นมนุษย์อวกาศนะครับ เดี๋ยวดรีมคุงจับคู่กับมนุษย์อวกาศเนาะ ส่วนพี่ก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน พี่มีคนต่อกันดั้มอยู่หนึ่งคน มาช่วยพี่แข่งหาแร่
My God ครับผมเออ
ก็ยินดีต้อนรับมิสเตอร์ดรีมคุงเข้าสู่
แข่งหาแร่เย่
เย้
เย่
เย้
เสียงแบบไม่ไหวแล้วง่วงนอน
เอาจริงๆมันเพิ่งตื่นเลยใช่ไหม
ใช่
เมื่อกี้
พี่ message มาผมก็ตื่นเลย
เมื่อกี้พี่ก็เพิ่งตื่นเหมือนกัน ลุงเบสก็ยังไม่ได้กินข้าว โอเคครับงั้นเดี๋ยวรีบอธิบายกติกากันดีกว่านะครับผมก็เรื่องก็มีอยู่ว่าเดี๋ยวเราจะเอ่อเรามีของอยู่ตรงนี้เตรียมกันไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเราจะใช้ของอยู่ตรงนี้ลงไป
ครับผม อืม
ไหนพี่ไม่เห็นมีของเลย
หาในกล่อง ใน
นี่พี่ตรง
อ๋อในกล่องอ๋อโอ
กล่อง
นี้
เค
ก็เดี๋ยวลงมาหาเอ่อเอาของอยู่ตรงนี้นะครับก็จะลงไปหาแร่ในเหมืองข้างล่างนี้เนาะ
ครับผม
อ่าใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะครับใน Survival ลงไปหาแร่ต่างๆ ซึ่งจะมีกำหนดคะแนนดังนี้นะครับ Emerald เจ็ดคะแนน Diamond ห้า คะแนน Gold สาม คะแนน Lapis Lazuli กับ Redstone อย่างละหนึ่งคะแนนนะครับ Name Tag Horse Armor Golden Apple N หนังสือ Enchant แผ่น ซี ดี Saddle นะครับที่หาได้จากกล่องใน Abandoned Mineshaft ก็อย่างละ ยี่สิบ คะแนน เสร็จแล้วเราขึ้นมา สิบห้า นาทีนะฮะก็มานับคะแนนกันแค่นั้น easy
อ่า
ผมจะเป็นเทพนักขุดแร่ให้ได้เลย
<laughs>
ไปแล้ว
จริงเหรอจริงเหรอจ๊ะ
ดรีมคุงเข้าใจตรงไหนไหมไม่ไม่ใช่
อ่าเขาเขาเข้าใจเข้าใจครับทำกันบ้านมาดีครับทำกันบ้านมาดี
ดรีมคุงไม่เข้าใจตรงไหน โอเคโอเคครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวพี่จะเริ่มจะให้สัญญาณจับเวลาเนาะเรามีของกันเรียบร้อยแล้วตรงนี้พอแล้วนะพี่ให้สัญญาณนะหนึ่งสองสามนะสองสามนะหนึ่งสองสามจับเวลาไปเลย
ครับผม ไป ไปครับผมปุ๊บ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 
ครับนอนง่วง
Easy อ่ะเดี๋ยวพาน้องดีมชนะเอง
จัดไปครับพี่
เฮ้ ย
ผมเชื่อลุงเบส
เก่งเก่งจริงเลย skill ปาก
เก่ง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 อยู่
ใช่เก่งลืมเอา shovel
อ้าว
<laughs> ดูผมลืมก็ลืม shovel ผมก็ลืม
ลุงเบสทางนี้ลุงเบส
อ่ะไม่เป็นไร
เอาเอา
แยกแยกกันดีกว่าแยกกันน่าจะหาได้เยอะกว่า
แยกกันได้
อ๋อ
เพราะว่าเราใช้คะแนนรวมของตัวเราแล้วก็
แยกกันได้
buddy
มีคลิป inventory ไหมครับ
เดี๋ยวจะ
เอ้ย
มีมีครับมีครับ
ใช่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 
โอเค
กูเรียกเปิดละชัดเจนนะ
อืม
อู้ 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 โคโรนาไวรัส อู้ โคโรนาไวรัส
เฮ้ยผมเจอเพชรแล้ว
จริงเปล่า ฮะ
เอ่อ เหล็กกับถ่านไม่มีคะแนนนะจ๊ะ ย้ำไว้ก่อน
เหล็กกระถานโอเคครับ
เขาบอกเลยอ่ะฉันน้องดีมชนะแน่บอกเลยอยู่กับพี่อะเอ้ย
ใช่แล้ว
อืม
เฮ้ยจริงเปล่า
เก่งที่สุดเลย
เอ้ย
เก่งที่สุดเลย
โอ้ย
ลุงเบสแบกครับลุงเบสแบก
สุดยอดไปเลยนะครับเนี่ ยลุงเบสแบก
เออ
แต่ก็รู้กันว่าใครจะแบกผมจะแบกคนแก่คนนี้เอง
เออ
<laughs>
เล่นอยู่แล้ว เฮ้ย นี่ฉันแล้วนะ ฉันอยากจะบอกว่าฉันเนี่ยเจอของดี
คือถามจริงเอาเอาเบคอนมาทำไมวะเนี่ย
ใช่ครับผมเอามาขุดเร็วขึ้นครับ
เชดมันมีแผน
เอ้ย
เกี่ยวกัน
คนมันมีแผน
ใช่ครับแผนครับไอ้เชี่ยดูไว้ที่ยี่ห้าขุดทำไมตรงนี้วะ
โอ้ ว้าว
โหโดน creeper เปิด
เสียงระเบิดมาแต่ไกล
โอ้โฮ
อ่า
มีแต่คนระเบิดแถวนี้
ไม่ตายหรอก
ครับ ครับ ไว้
ฉันจะรวย ฉันจะรวย
รวย
โอ้โฮ
รวยเออ
อืมอืมอืม
อืม
DREAMKUNG นี่คือเราเจอกันครั้งแรก ก็คือใน ยู เอส ซี เลยใช่ไหมเนี่ย?
ใช่ครับผม
ก่อนหน้านี้เราไม่เคยเล่นกันมาก่อนนะครับ
อืม
ใช่ไหม?
ใช่ครับผม
ที่ถามนี่มีแผนอะไรปะเนี่ย
ไม่มี ๆ
อืม
อ๋อเชื่อได้พี่เชื่อพี่ดูได้จริงเหรอ
อา
ดีมอย่าไปเชื่ออะไรคนแก่คนนี้มากนะเขาเหลี่ยมเยอะ
ไอ้สัส
อืมอ่ะเดี๋ยวพวกเราเผาไว้เองแล้วนะ <laughs>
นี่เลยเหรอเนี่ย
พี่ไม่รู้ผมยังไม่เจอแร่เลยอ่ะ
บ้าบอคอแตก
ใช่ยังไม่เจอเหมือนกัน
เอ้ย
อุ้ยเจอ
เฮ้ย
พวกพี่เจอเพชรกันยังครับ
ยังครับ
โอเคครับผมเจอแล้วครับ
เฮ้ย
นั่นไง เอาว่ะ
เฮ้ยเหลี่ยมแล้วเหลี่ยมแล้ว
แล้วไม่ธรรมดา
เล่นแล้ว ไม่ธรรมดาแขกรับเชิญคนนี้
อื้อหือ
มันฟุกมันฟุก
โอ้ โอ้โฮ
ตัดภาพไปเจอเอ็กเลฮานะ
โอ้โฮ
อ่าไม่ไม่ ไม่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 
มันมอนทู
มอนส์ มอนมาริ
ไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยมแบบวิกตอรี่แคทเนาะเออ
อ่า
เอ้ย
<laughs>
ตูมเข้าให้
เฮ้ยผมผมได้ยินเสียงน้ำ น้ำรินไหล
ได้ยินเสียง Spider
ใช่เหรอ
ใช่สิ มันกัดพี่อยู่เนี่ย
จริงเปล่า โอ้ยเจ็บ
โอ๊ย โอ๊ย เจ็บมากเลย
อุ้ยเจ็บเพชรแล้ว
เฮ้ย
เอาว่ะ ลุง สู้เปล่า?
ก็มาดิเคฟ
เอ
อืม้
ย
โอ้ยไม่ชอบตกลาวาบ่อย
นายอย่าได้วางใจไป DREAMKUNG <chuckles> ฉันอยากจะบอกว่า
อืม
ลุงเบสนั้นก็ไม่เท่าไรหรอกน่า <laughs>
เอ้ ย
หมายถึงการหาแร่
หมายถึงขนาดไข่อะนะ
โอ้ย
เฮ้ย ไม่ใช่ คนละ
จบเลย
<laughs>
น่ากลัวว่ะ
น้องๆเขาดูเยอะ
อ๋อ โอเคครับ
เออเออเอ้ยผมติด
ใจเย็นๆหน่อยนะครับพี่น้อง เจอเลยอะ
มี มีคนหัวเราะ
เจออะ
มีคนหัวเราะ
ไม่เจออะ
ทำไมแมงมุมพิษมันเยอะจังวะ
อือ
หืม
อือ อืม
จุ่มพิษรัก
โอ้โฮ จุ่มพิษ จุ่มพิษ
อื้อฮือ
เร็ว
เด็กไม่นับ ไม่นับ เด็กไม่นับ
ใช่ เด็กไม่นับ
โอ้
เวลาผ่านไปแล้วห้า
เหมือนโอ้
นาที
เท่าไหร่นะครับ
ได้เปล่า?
ห้า นาที ห้า นาทีเหลืออีกสิบนาทีตอนนี้
ห้านาที โอ้
ครับ โอเคครับผม
easy
จะทันไหมนี้
Easy
อุ๊ย ทันสิ Dreamy Man ต้องทันแล้วนะ
หมายถึง
Ganbatte ทุกคน
Ganbatte
Ganbatte
เย้ อืม
เหมือนฉันได้ยินเสียงใครอยู่
ไม่มี
ไม่มี
ว้าว อะไรวะน่ะ โอ้โฮ
ครับ
ใช่
โอ้ยเนาะ
หาอยู่
ลำ บน
ตืดตืดตืด
ดรีมคุงเป็นไงบ้างเนี่ยตอนนี้สถานการณ์
ผมกำลังระเบิดอยู่ครับ
หมายถึงสถานการณ์โควิดเนี่ยเป็นไงบ้าง?
อ๋อปลอดภัยดีครับปลอดภัยดีครับปลอดภัยดีครับ
อะไร อะไร
โอเค ๆ ๆ
อะไร อย่าถือสาคนแก่เลยดีมั้ย
<chuckles>
แล้วถ้าผมเป็นนะ
เฮ้ย
เป็นคนในใจ
ไม่ได้นะ
เป็นโควิด
เฮ้ยเป็นโควิดสิ
อ๋อ โอเค ๆ ๆ อะไร อะไรเนี่ย
โยนอะไรมาเนี่ย
นี่มันอะไรกันเนี่ย เล่นอะไรกันเนี่ย
โยนความรักไปให้เธอ
อืม
เฮ้ย โอ๊ย
เขินเลยนะ
ไม่ ไม่เขินอะ อยู่กับพี่ไม่เคยเขินอะ
อืม
จริง
อืม
ถึงว่าอยู่วันนั้นนี่ก็ถอดเสื้อผ้าแก้ผ้าให้พี่ดูอยู่
หมายถึง
ๆ เหรอพี่
อืม
ไม่ใช่พี่เหรอ หน้าธนาคารเลยตอนนั้นน่ะ
โอ้โหหน้าธนาคาร
<chuckles>
<laughs> รู้
What หน้าธนาคารวะ
<laughs> จริงเหรอพี่ <laughs>
เฮ้ยมัน มันไม่ใช่เรื่องจริง เดี๋ยวก่อนนะ พรรคพวก อย่าไปเชื่อ
<laughs>
อย่าไปเชื่อเขา เชื่อพี่
เชื่อฉันเถอะ เชื่อฉันเถอะ
เชื่อฉันเชื่อฉัน อย่าลงไปเชื่อใคร
คนแก่เขาเหลี่ยม เดี๋ยวนี้คนแก่เขาเหลี่ยมเอาตัวรอดนะทุกคน ระวังกันด้วย
อย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อคนอื่น เชื่อพี่คนเดียว เชื่อพี่คนเดียว
ยังหาเลย
อย่านะ เชื่อคนแก่ระวังนะ ระวังนะ เขาจะเอาเงิน เฮ้ย อะไรวะนักหนาวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ถามจริง ถามจริง โอ้ โอ้ โอ้
ระเบิดตูม
ว้าว
เกิด
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้น
แหกปากทุกคลิปเลย
ไม่ตาย เฮ้ย มึงยังไงวะ
ตาย
ไอ้เหี้ย กูถามก่อนตัวก็เขียวแล้วยังมาปี้กูอีก โอ้
มันเป็นสไตล์หรือมันจะตาย
ใช่ เป็นสไตล์
อืม
แต่มันใกล้จะตายแล้ว เอะ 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 ดีมถึงไหนแล้วดีมเจอเพชรกี่เม็ดแล้วอยากรู้ว่าอยากรู้
อืมหกสิบสี่เมตรครับ
โอ้
หยอกหยอกหยอก
โห
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่ไทยละ
หยอก
X-ray mode activated
หยอกครับหยอก
Activated
อุ้ยเจอน้ำด้วยแหละแก
อุ๊ย จริงเหรอแก
อืม
ไม่
โหแต๋วแตกกันหมดเลย
เอา
นาหนิ
ผมตาสว่างเลยอะ
โอ้โห
ทำไมตาสว่าง
ตาสว่าง
กินกาแฟมา
ตาสว่าง แปลกๆจังเลย
easy อะครับอืม
Easy Easy เหม็น ตาสว่างนี่กินกาแฟมาใช่ไหม?
เปล่าครับ
จริงเปล่า
ให้พูดจริงว่าเราผมก็เพิ่งกินมาเนี่ย
เฮ้ย
อ้าวเหรอ
ดีดสุด
อืม กินมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ว้าว
ๆไม่
ว้า
เฮ้ยถามจริงเหรอบี้เป็นอะไรนักหนาไหมคนจะขุดแร่เว้ย
บี้เขาก็เป็นนักร้องไง
นั่นพี่บี้เดอะสตาร์แต่ถ้าเกิดบี้เป็นยูทูบเบอร์ก็บี้เดอะสกา
แฮ่
อืม แฮ่ ตึงโป๊ะ
ขำไหมเนี่ยฮะคนดูเขาขำไหมเนี่ยฮะ
ครับให้แล้วครับโทษครับแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่มีความฝันก็เป็นดรีมคุง
ฮะ
เฮ้ย
อ๋อความฝันอ๋อตาสว่างครับตาสว่างเลยครับ
ใช่แล้ว ตาสว่างครับ
<laughs> เอาว่ะ เอาว่ะ ๆ ๆ เฮ้ย นายมีความฝันบ้างไหมล่ะ นุ้ย
นอนใช่
ใช่
<chuckles> อุ๊ย อุ๊ระเบิด
ต้องถามดรีมคุงดีกว่าว่าแบบความฝันเป็นยังไง
โตขึ้นอยากเป็นอะไร?
อ๋อตอนเด็กๆผมเหรอ
อา
ผมอยากเป็นผู้กำกับ
อี
อ้าว
ม หมายถึงว่าที่เป็นตำรวจเปล่า?
ฮะอุ๊ย
ที่ ที่เป็นตำรวจเปล่า?
เอาลุงเบส
สวัสดี
<laughs>
เจอกันเฉย
ผู้กำกับ
ตกใจ
ผู้กำกับจริงๆเลย
อ๋อ ผู้กำกับจริง ๆ นึกว่าแบบ
ใช่ครับ
ผู้กำกับสารวัตร อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อไม่ใช่ครับ
เป็นได้ก็ดีจับพี่คนแรกเลย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย คนชั่ว <chuckles>
วันนี้ก็บาปไปเยอะครับทุกคน
อุ้ยแหลก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแหลกพี่
ใครใช้ไทม์สโตน
เป็นไงบ้างครับลุงเบสตอนนี้
ก็ชิว
โอ้ยชิว
ๆใช่ชิวมาก
ชิลๆ งอ โอ้โฮ ระเบิด
สวัสดีครับพวก
โอ้โฮ ระเบิด
สวัสดีครับพวก
คือ นี่มันตัวล่า Creeper นี่หว่า
<laughs> ผมเจอมาสิบตัวแล้วเดินผ่านชิวๆเลย
ไม่ใส่กางเกงเนี่ยนะ
ใช่
ไม่ต่างกันวะ
ไม่ชอบกางเกงพี่มันรั่วและหยาบ
อืม <chuckles>
หมายถึง
ใช่
ใช่ ยายหมายถึงอะไรล่ะ เหลือเวลาอีก ห้า นาทีตอนนี้
โอ
เฮ้ยทำไมไวเลยวะ
้
เอาแล้วๆ
ไม่ได้ไว้หรอกลุง
ๆๆ
ผมยังไม่เจอของที่ยี่สิบคะแนนเลยนะเนี่ย
แต่แค่ไม่ชัดเจน เฮ้ย
นี่
ยังไม่เจอเลย
จริงเปล่า
จริงพี่
ใครขุดวะเนี่ย
ผมเองอะพี่
นุ้ยเหรอ พระเจ้าช่วย
ใช่
มึงขุดหาอย่างงี้เลยเหรอ
อ้าวถ้าเราคิดว่าตรงนั้นมีอะมันก็จะมี
ไม่ เชื่อมั่น
ใช่ครับ
Believe
มันก็เหมือนกับความรักอะ
ทำไมครับ
อืม
อย่าต่อเลยดีมขอร้อง
เอาผม
อย่าต่อเลยไปต่อไม่ได้แล้ว
ผม ผมนึกว่าพี่มีมุกไงผมเลยจะต่อให้
อ๋อ ไม่ต่อมุกได้ไหมแต่ไปต่อใจดรีมแทนอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยเอาละ
ตาสว่างเลยตาสว่างเลยครับตาสว่าง
ตาสว่าง ตาสว่าง
ไม่ชอบคำนี้ ชอบชอบ
แต่ต่อไปนี้เราจะติดคำนี้นะครับทุกคนตาสว่างนะฮะ
อืม
ได้คำใหม่
พี่ก็ตาสว่างเหมือนกัน
ทำไมครับ
ตื่นเลย
ตื่นเลยตื่นเลยตอนนี้ตื่นเลย อืม
น่าจะมียาแบบยาเอ็กเรย์เนาะ
โอ้โห
กินแล้วเอ็กเรย์อะ มัน
โคตรโกง
มีการตูม
จะเป็นเจ้าแห่ง redstone วี สองอะเนี่ย
อืม
เฮ้ย redstone เยอะจัด
จริงป่ะลุง
เอ้า
เรามาแข่งกันดีกว่าว่าใครจะ
รอดูผมตอนท้าย
redstone เยอะกว่ากัน
อ่า
นี่ มาแล้ว
นี่ เหลือกี่นาทีครับ
เริ่มแรกสามนาทีสิบห้าวิ มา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 
บอกเลยชิว
redstone ก็มีคะแนนนะครับเก็บไปได้นะครับ ทำไมพี่มีสถานะเฮดขึ้น
ใช่อยู่ใกล้เบคอนไง
นานี่
ๆ อะไรจะขนาดนั้น
ใช่แล้วพี่
มันเอาจริงเว้ย
ใช่แล้วพี่พี่ทำถูกแล้วพี่
ทำ beacon เหรอ
สุดยอดครับ
ยอดครับ
จะเดิน
ตาสว่างเลยครับ
ตาสว่างเลยครับ
โอ้ยเกลียดคำนี้
ว้า
นาหนี ท่านผู้ชมทุกท่านครับถ้าเกิดว่าตาสว่างแล้วคอมเมนต์ว่า ตาสว่างนะครับผม
ชนะแน่นอน
อลิ
กี่นาทีนะกี่นาทีนะกี่นาทีนะ
รู้อะไรอีกสองนาทียี่สิบวิ
โอเคครับ ไม่รีบครับไม่รีบนะ
ได้เลย
เฮ้ยโยนเพชรทิ้ง
อ่ะ
อะ
อะ อะ
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบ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 
ดื้อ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 
<chuckles>
เกือบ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  เฮ้ยเจอแล้ว emerald รับนับไหมอ่ะ
นับสินับสิ
ไม่แต่มันแต่มันโดนระเบิดกลายเป็น emerald ออเป็น emerald นี่ไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยนายทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยนุ้ย
ไม่ไม่นับนับได้เพราะว่ามันไม่ได้เป็นการขุดด้วย fortune ใช่แล้ว
เออเออใช่ใช่
จัดไป ใช่ใช่ดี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 นี่คือการโกง
หืม
โอ้ยฉลาดเหมือนกันเว้ย
<laughs> ที่ผ่านมาโง่แล้วลุง
<laughs>
ไอ้นี่นี่ใครขุดเอาไว้เนี่ย
โอ้
มันเจอเพชรแน่เลยสงสัย
ไม่ ของดี เหมือนมีใครเดินผ่าน
โอ้ยเจอเพชรแล้วโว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 ้
กี่ก้อนครับ
จริงปะวะ
โอ้ยหลายก้อนอยู่นะ
อืม
แต่ถ้าเกิดไปกันดีน่าจะได้หลายดอกเอ้ยไม่ใช่
หืม
อุ้ย
ตาสว่างเลย
หมายถึง
<laughs> ได้ว่ะ เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที
เชฟต้องจัดจานแล้วครับ
ถ้าคุณไม่จัดจานตอนนี้ไม่ทันแล้วนะครับ
อืม
ได้ครับผมโอ้ยโอเค
โอ้
เชฟไปไหนละเชฟเชฟจะเห็นคนด้วยเชฟ
ครับ
นี่มาสเตอร์เชฟหรือแข่งหาแร่นี่ครับ
ไม่นะเชฟ <chuckles>
อืม
สบายใจสุดๆ แข่งหาแร่แน่นอน เหลือแร่ห้าสิบวิแล้ว ไม่
ใช่นี่มันโอ้โห
โอ้คนอย่างผมนี่แบบไม่เคยหาแร่แบบแล้วผิดหวังนะทุกคน
หมายถึง
ใช่แล้วลุงลุงพูดถูกแล้วลุงลุงพูดถูกแล้วกี่วิกี่วิ
สามสิบวิสุดท้าย
อืมไม่เจอเลยเลย
ใช่ไม่เจอเลยเลย
ทับเกมโหมดกันครับ
ว่าง
อุ้ยไม่เจออะไรเลยเอ้ยเจะถาม
ยี่สิบวิ ยี่สิบวิ
ก็ได้ทัน
อู้ได้ผ่าน
โอ
อุ้ยนี่ก็มา
เรียกได้ว่าถือว่า explosion explosion
้ บรึม
เออผ่าน
แปด เจ็ด หก ห้า
เฮ้ยเจ้าทอง
สี่ สาม สอง หนึ่ง
โอ้โหไม่ตก
หมดเวลา
ขุดแล้วว่าตกลาวา โอ้
โอ้โห
ตาสว่าง
เรียบร้อยครับทุกคน ตาสว่าง
เอ้ย
โอเค มา งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปเจอกันข้างบนดีกว่าเนาะ วิธีการง่ายๆ ทำคิวไว้ไหน
เออ
โอ้ยตกใจหมด
โอเค
Keep inventory นะ โอเค มา
ป้านะป้า
ก็มา เดี๋ยวเราจะใส่ในกล่องนี้ทีเดียวเลยแล้วกันเนาะ
โอเคครับ
กล่อง กล่องกล่อง ใบเดียวเนาะ แล้วก็ อ่า อันที่เป็นสีแดงเป็นของลุงเบสกับดรีมคุง อันที่เป็นสีขาวเป็นของพี่กับนุ้ย
โอเคครับ
โอเค นุ้ยศูนย์จุดสอง โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะทีละแร่เนาะ
ได้ครับผม
นะ
ครับ
อ่า โอเค แร่ชนิดแรกที่เราจะมาโชว์กันนั่นก็คือ ลาพิสเลซูลี่ครับ มาเลย
ขี้
มา
แค่นี้เองอ่ะ
ตึบ
อืม
เอ้ยไว้โซนสีขาว
อืม
ไว้โซนสีขาว
อืมยังไม่วางเลยนะของผมอ่ะ
จริงปะเนี่ย
ใช่วางนะสามสองหนึ่ง
ทีเด็ด
อืม
อื้อหือ
อื ม
มา
กิน
ต่อมาครับ นั่นก็คือ เลสโตนมา
เงียว
โอ้โหเยอะว่ะ
แล้ว
เชี่ย เยอะมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเป็นบล็อกวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เยอะมากเยอะมาก เดี๋ยว
อันเนี้ยครับของผมเป็นแค่นี้ครับแล้วก็แค่นี้ครับ
โอ้โห เฮ้ย เยอะกว่าปะวะ เยอะกว่า
ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ด
ทีเด็ดเจ็ดเจ็ดดาว
อืม
มาต่อมาครับ ทองครับ ทอง ทอง
ทองเงียว
แมว
พี่ตูไม่มีเหรอ
เงี้ยว
โอ้โห
โอ้โหจะว่าจะเริ่มเห็นแววแล้วล่ะ
เฮ้ย
ตาสว่างเลย
ตาสว่างเลย อ่ะต่อมาคือเพชร
เพชร
จะวางเลยเหรอ
วางดิ
ปึ๊บ
อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
สิบสี่เว้ย
อุ้ย
เฮ้ย
พี่พี่ทูไม่วางเหรอ
กูไม่มี
เอาไปเออ
สิบสามเออโอเค
เฮ้ยเอาด
ยังพีอสู้กับเราได้ต่อมา emerald
เฮ้ย redstone
redstone อีกเจ็ดเมตรโอเคมามามา
เอ้ยอันนี้อันนี้ผมไม่นับแล้วกัน
อ่าโอเค มามามา
อ่า
ต่อไปเป็นต่ออืม
emerald ได้ emerald โอ้โหมันเยอะว่ะ
เชี่ยอะไรกันวะน่ะ
สี่ โอ้โห
ยอด
ผมก็ไม่อยากจะโม้อะครับผมก็ไม่อยากจะโม้อะครับ
เออ
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ผม
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ โอเค ต่อมาครับของในกล่องจาก ไอ้นั่นแหละของในกล่องอ่ะเออ
จาก
มาอ่าน
ใช่
เหมืองอะจากในเหมือง
มาแผ่นซีดีอะไรก็ว่าไป
ไม่มีเลย
ผมไม่อยากจะโม้อะครับคือผมก็ไม่อยากจะโม้
เอ้ย ขโมยมัน
อีกแล้วเหรอ
โอ้ย
โอ้ว้าวโอ้ว้าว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 โอ้โหสองตัวท้ายเท่ากันด้วยตานี้
พี่ พี่ ผมว่านะ
อ้าว
ฮะ
เขาแอบไปเอาทองไปเผาแล้วไปคราฟแอปเปิลทองแน่เลยพี่ผมว่าใช่แน่เลยผมว่าดีมเหลี่ยมเหลี่ยม
อืม
จะเอาเวลาไหนไปวะ
ว่าดีมดีมคุงเหลี่ยมแล้ว
ไม่ผมอยู่ข้างล่างตลอด
เอ้ย
จริงเปล่าข้างล่าง
ไม่งั้นผมไม่ตาสว่างหรอก
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างบน ตาสว่างเลยอะ โอเคขออนุญาตรวมคะแนนสักครู่หนึ่งนะครับผม แวบ เอ่อ ด้วยความเร็วที่มีในการ ทำคณิตศาสตร์ของฉัน สี่ สี่บวกเจ็ดจึ๊บแล้วก็อะไรเนี่ย ทองสามสิบสิบสี่สิบเจ็ดอ่าโอเค มา โอเค โอเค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  ได้แล้วครับคะแนนออกมา เจ๋งจริงๆเลย บวกผิด แป๊บนึง
เฮ้
โอเค
ยไอ้นี่
เดี๋ยว
วัน
เกิดอะไรขึ้น
เปล่าครับ
มันเกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับ
ตาสว่างเลย
มันเกิดอะไรขึ้นตาสว่างเลย โอเคครับผมคะแนน สูสีมาก นะครับ
เป็น
นั่นก็คือ
เป็น
ตอนนี้เลขท้ายตรงกันอยู่สองตัว
อืมอืม
ฉลากกินแบ่งรัฐบาล
เลขท้ายตรงต่างต่างแค่เลขหน้าเท่านั้น
โอ้
เลขท้าย
รางวัลที่หนึ่ง ได้แก่
ได้แก่
เดเก
เลขเลขท้ายเลขท้ายออกหนึ่งสี่ นี่ต่างกันที่เลขหน้าต่างกันที่เลขหน้า
หนึ่งสี่
อ่ะสรุปยังไงเนี่ยงง
อย่าไปสรุปไงสรุปสรุปไอ้ทายว่าใครชนะดีมคุง
ผมหล่อ
ผมเชื่อลุงเบสครับผมเชื่อแต่เจลุงเบส
แน่นอนอ่ะต้องคนนี้อยู่แล้วอ่ะ
<laughs> ทีมของลุงเบสกับดีมคุงได้ สี่ร้อยสิบสี่ คะแนนส่วนทีมของพี่นั้นได้หนึ่งไอ้ห้าร้อยสิบสี่
โอ
คะแนนนั่นเองครับผม
้
ห้าร้อยได้ไงวะ
ไม
ต่างกันอยู่นิดหนึ่ง่
ไม่
แหวะฟันพี่เหรอ
เปล่า
เฮ้ย
ผมผมไม่หลอกฟันพี่หรอกผม
เดี๋ยวจะโดนพี่
เออ
พี่
เฮ้ยหลอกฟันนะ
รับ Golden Apple ไปยัง
ฮะ
เอ้า
ใช่มี Golden Apple
ไปแล้ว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 
อ๋อ
อ่ะอ่ะถ้าถ้าเกิดเพื่อเป็นความยุติธรรมเอ่อพี่ทูช่วยแบบว่าใส่แบบว่าทำหนังสือแล้วแบบทำคะแนนให้หน่อยได้ไหม
ได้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 
เออเสกหนังสือมาเร็วเร็วคนแก่เร็ว
อะไรหูต้องส่งหนังสือเลยเหรอ
ใช่
นี่ไง สี่สิบเอ็ด บวกหนึ่งศูนย์สี่บวกสามศูนย์เก้าบวกหกห้า เท่ากับอะไรเนี่ย
กับ
ห้าร้อยสิบสี่ อันนี้ทีมเรานะแล้วก็สามสิบหกบวกหนึ่งหนึ่งห้าบวกเก้าสิบบวกเจ็ดสิบบวกหนึ่งหนึ่งเก้าบวกสองศูนย์ เท่ากับสี่ร้อยสิบสี่
อือหือ
อื้อฮือ
ร้อยเดียว
ต่างกันนิดเดียว ต่างกันร้อยเดียว <chuckles>
ห่างกันร้อยเดียว ต่างกันนิดเดียว โอเคครับผมก็ ออกแล้วนะฮะก็เป็นกีฬาเชื่อมสัมพันธ์เล็กๆน้อยๆนะครับผม
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวดรีมคุงกับเราก็ได้เดี๋ยวจะไปเจอกันอีกทีหนึ่งในกีฬาสีเนาะ
ใช่
ใช่ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ได้ลงก่อนกีฬาสี
อุ๊นี่ไงผมได้คะแนนแล้วผมได้คะแนนแล้วนี่นี่นี่
โอเคครับทุกคนแล้วขอขอบคุณดรีมคุงมากมีอะไรจะฝากคนดูก่อนไหมก่อนไป
ก็ฝากกดติดตามช่องดรีมคุงด้วยครับแค่นี้เลยครับไปละ <laughs> เออไม่ผมฝาก
ไม่ลืม ไม่ลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทั้งทุกคนคลิปทุกคนเลยนะครับทั้งคลิปนุ้ยคลิปดรีมคุงคลิปนุ้งเบสคลิปผมนะครับผมโอเค
ครับผม
ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าคอมเมนต์ได้ว่าใครอยากจะให้ใครมา ไปแล้วบ๊ายบายทุกคนขอให้โชคดีเจอกัน
สวัสดีครับ
บาย
คลิปหน้าสวัสดีครับ
เย่
เย้